ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พบกับ MosMinecraftTV กับ Minecraft อีกรอบหนึ่งฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Version 15w14a นะฮะ ซึ่งมาพร้อมกับอะไรบางอย่างนะ มองพอมาพร้อมกับสิ่งแปลกใหม่นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อย่างแรกนะ มาดูที่ monster ก่อนเลยนะ Minecraft เวอร์ชันนี้นะ มันจะเกี่ยวกับ April Fool อะไร Day Day อะไรสักอย่างเนี่ย ที่มันแปลว่าวันโกหกนะ วันแห่งความโกหกของโลกอะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิด Allow Cheat เนี่ย เกมโหมดศูนย์ เฮ้ย เอ๊ะ หัวใจอยู่หลอดเดียวนะ แล้วมาดูรู้สึกว่าผมจะเห็นอะไรเป็นสีชมพูนะ ไปหมดเลยนะ โอ้โห โอ้ ผมจมน้ำจะเป็นอะไรไหมอะ เย่เย่ โอ้ โอ้ ไม่ตายแล้วแถมเพิ่มหัวใจให้ด้วยนะ ดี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 แน่ ต่อไป เดินไปดูเรื่อยๆนะ ตัดไม้ตัดมืออะไรได้ปกติใช่ไหม เหมือนปกตินะครับ โอ้ ลองหน่อยสิ ปิ้ว โอ้ มีรถด้วย แถมเพิ่มหัวใจให้ด้วยนะ ตอนนี้เรายังหาไม่เจอ โอ้ แกะหวัดดี ขอฆ่าหน่อย ปั๊บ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  อ้าว <laughs> ไปกดคลิกขวาดิ โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ตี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  ลองแกะตัวอื่นดิ โอ้พระเจ้าจอร์จ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะกระต่าย ตีก็ไม่ได้ คลิกขวา คลิกขวาไม่เป็นไรนะ นี่คลิกขวามันตัดขนให้ โอ้โห ขนอ่อนโยนนะ ลูบทีเดียวก็หลุดติดมือ นะ ฆ่าไม่ได้แล้วแถมได้หัวใจด้วย เอ้า เพิ่งได้ achievement เหรอเนี่ย ต่อไปนะเราต้องหา หมู นี่หมูนี่ ผมจะให้ดูอะไรนะ ผมจะลองเจาะลงไปสัก4บล็อกนะ แล้วผมจะเสกหมูมาตัวหนึ่ง พีก ปึ๊บ พอผมดันขึ้นนะ เกม เอ้ย โหมด โหมด 1 เอ้ย 0 ตีก็ไม่ได้คลิกขวาก็ไม่ได้ เอ้ย ตีก็ไม่ ตีก็ได้หัวใจไง ต่อไปเรามาดู monster กันก่อนเลยนะฮะ monster ตัวแรกนะก็คือ creeper เดี๋ยว creeper นี่ผมจะเซอร์ไพรส์นะฮะ skeleton ก่อนเลย spider เนี่ย ซอมบี้เนี่ย slime ghast นะ ghast แต่ผมจะเอาไว้ใน Nether นะครับ zombie pigman เอาไว้ก่อน Enderman cave spider spider นี่เขาบอกเขาไม่มีการอัปเดตอะไรก็ เอาออกไปนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาส์ผม นี่ cave silverfish บาสเอาไว้ใน Nether นี่ค้างคาว witch นะ Endermite Guardian เนี่ยแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวลอง game mode 0 skeleton กันก่อนเลยนะฮะ skeleton นะ <laughs> เจอวัวแล้วครับ ผมตีมันก็ไม่มีอะไร ผมคลิกขวาก็ไม่มีอะไรนะ skeleton นะครับ ปกติต้องติดไฟ แกต้องติดไฟเดี๋ยวนี้ What แกให้อะไรผมมาเนี่ย นะ มูลของเจ้าหรือเปล่า ตีก็ไม่ได้นะเอาได้ bone meal มาอีก ตีก็ไม่ได้นะ สังเกตว่ามันเดินปุ๊บมันจะทิ้งขี้เป็นทางนะ <laughs> โอ้โห นะ เป็น skeleton ที่นิสัยไม่ดีมากนะ ขี้ไว้ไม่เป็นทางนะ อ่ะ ซอมบี้นะฮะ แกต้องติดไฟเดี๋ยวนี้ What โอ้ดูซอมบี้ดิ หวัดดีพวก เอ้ยกอดที แม่ไม่ให้กอดอ่ะ <laughs> ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่อันตรายที่สุดนะฮะ อุ้ย ตีทำไมอ่ะ แหม ตีค่าไม่ลดหรอก แหม เลือดไม่ลดหรอก แต่เราได้ โอ้ โอ้ หนีก่อน หนีก่อน ปิ้ว หนีก่อน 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 ลืมตีมันนะ เอ้ย โย เอ้ยโย เอ้ยโย โย โอ้ย สลามอะไรมาเกิดในไบโอมสวรรณาวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าไบโอมสวรรณาหรือเปล่านะ โอ้ย สวรรณาจริงด้วยฮะ วันนากันเลยทีเดียวใช่ไหม ต่อไปเป็น Enderman นะฮะ นี่ครับ มาดี อ้าว ไม่ เพื่อน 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 สวัสดีเพื่อน เอ๊ะ อ้าว เอ๊ะ โอ้ เพื่อน สวัสดีเพื่อน เพื่อน อ้าว ต่อไปนะก็ Silverfish นะครับ ผมจะแขวนพื้นที่ว่างๆหน่อย โอ้ สีน้ำตา ไอ้น้ำเงิน น้ำเงินด้วย โอ้ ดีดีดี โอ้ เป็นหัวใจเลย ต่อไปนี่ครับ แบทนะฮะ แบทนะฮะ ค้างคาวนะครับ อ่ะ เดี๋ยว แบทนะ ค้างคาว โอ้ เสียงน่ารักขึ้นนะเนี่ย ที่ผมรู้สึกนะ เนี่ย เสียงมันจี๊ด ต่อไปเป็นวิช แกอย่าปายาใส่ฉัน อย่า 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 โน เอ้ย โอ้ สปีด ขอบคุณมาก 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 โอ้ บายาสปีดให้อย่างเดียวเลย โอ้โห รักแกมาก กอดหน่อย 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 <laughs> ต่อไปนะฮะ Endermite ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจอที่ไหนนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ Endermite น่าจะไม่มีการอัปเกรดแล้วมั้งฮะ เฮ้ย โอ้โอ้ ตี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 แล้วก็ได้หัวใจนะฮะ ต่อไป Guardian นะฮะ โอ้ ก็จะไม่มีการฆ่าเรานะ อ้าว ไปไหนอะกระโดดไปไหนล่ะ โอ้ยกระตุก ไปก่อนดีกว่า นี่นะ ผมจะ โอ้ย กระตุก ปรับกราฟิกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว ฮะ What the fuck อะไรวะเนี่ย โอ้ปรับไม่ได้ ไม่ปรับ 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 ไม่ปรับก็ไม่ปรับเว้ย ไม่ปรับก็ไม่ปรับเว้ย ว่าไงกาเดียน หวัดดีครับ เดี๋ยว ทำยังไงกับมันดีเนี่ย นี่ก็ทิ้งไป นี่จะเก็บมาอีก โอ้มองไม่เห็น ซอมบี้ไปแล้วใช่ไหมฮะ นี่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ เฮ้อ ผมมองไม่เห็นเดี๋ยวผมขอปักทอดแป๊บหนึ่งนะ โอ้ โอ้โห ทุกอย่างกราฟิกนะ ปรับเป็นสีชมพูหมดนะ ดันเจียนก็ไม่มีอะไรก็ไม่อยากจะมาดูนะ เดี๋ยว time set day นะ หรือจะใครจะ time set 0 time set นู่น time set นี่ก็แล้วแต่ท่านนะ แต่ผมขอ time set day นะ ง่ายๆ ไวๆไวๆไวๆนะ เอื้อ อุ้ย ไม่ ไม่ อู้ creeper น่ารักจังเบย อย่าตามฉันมา ไม่ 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 อย่าตามฉันมา ไม่ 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 ไม่นะ ไม่ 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 โอ้ I'm sorry ฉันไม่น่าให้แกเกิดมาเลย โอ้ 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 ลงน้ำแล้ว ทำไง แอะ ฮะ อ้าว โอ้ น่ารักไม่พอนะเนี่ย โอ้ย น่ารักจุง ให้ดอกไม้ด้วย จีบฉันนะ แต่เป็นผู้ชายนะ อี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  <laughs> โอ้โห ดู มิเตอร์หัวใจเนี่ย โอ้ย โอ้ แต่ creeper ก็ทำน่ารักขึ้นนะเนี่ย ดูดิ จากเมื่อแต่ก่อนนะ creeper หน้าบึ้ง อันนี้ยิ้มแป้เลยนะ <laughs> โอ้ ไม่เอา อย่ามาระเบิดข้างหลังนี้สิ มันตำแหน่งนะ <laughs> ปิ้ว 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 <laughs> จนกว่าจะหมด spawn เนี่ยนะครับ เอือ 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 โอ้โห ดู มิเตอร์ health เลยฮะ <laughs> 4บรรทัดจะเต็มแล้วเนี่ย ต่อมา game mode game mode 1เดี๋ยวใช้คำสั่งเคลียร์ก่อน ต่อไปเนี่ยครับ ผมลืมอะไรไปบางอย่างปะเนี่ย โอ้ obsidian bow โบ โบท obsidian boat ไม่ใช่โบ โบนั่นมันที่ผูกผมเลยนะฮะ เราจะไปล่องลอยกันทะเล เอ้ย ไปทะเลกันนะฮะ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ เรือมีรูครับ เรือมีรูครับท่านผู้ชม ถ้านั่งไป อะ ไม่ โอ้โห เป็นเรือที่ฉัน ดีจริงๆนะครับ โอ้โห ล่องได้ใต้น้ำได้ด้วย โถโถโถ โอ้ย เรือแตกเลย เรือแตกเลย โอ้ ต่อไป obsidian ครับ ได้มีเรือทนทนแน่ๆเลยฮะ อะ เออ อะ อ้าว ไม่ กลับมา อะ อ้าว โอ้โห ดู ต่อไปนะ เราจะมานั่งรถไฟกันนะ เดี๋ยวสโตนสักหน่อย โอ้ มันกระตุกนิดนึง โอ้ ช่างมันนะ ต่อไป TNT นะ ผมลืมปลด game mode นะ อุ้ย โอ้ ตกใจ ตกใจนะครับ ตกใจ แล้วทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะ โอ้ เมื่อกี้ยังตกใจนะฮะ เกมโหมดกันใหม่ โอ้ ลืมอะไรไปอย่างหรือเปล่า สควิต หนึ่ง สอง นี่ สควิต แกจงตายซะเถอะ เออ what ฮะ Oh my god Oh my god สควิตบินได้ ต่อไปหมาป่านะ โอ้โห เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ โอ้ ตีก็ไม่ได้ด้วยฮะ โอ้ น่ารักมากเลยทีเดียว นั่งอยู่เนี่ย แต่ถ้าผมมีอาการ เผลอไปตีมันนะ ตีไม่ได้นะฮะ friendly นะฮะ ม้า นะ อยากขี่ม้าจัง ก็มา ไม่ได้ให้แกขี่ฉัน ไม่ ลง ลง ไม่ลงใช่ไหม ไม่ลงละ ก็ ไม่ลงใช่ไหม นี่ ไม่ลงใช่ไหม นี่ แกไม่ลงเองอะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เหลือไป Nether อย่างเดียว อ้าว Wither Wither เราต้องเอาหัว Wither Skele มานะ แล้วก็ soul sand soul sand อันนี้ผมต้องสร้างบนๆหน่อย โอ้ จะระเบิดแล้ว อุ้ย อุ้ย จะระเบิดแล้ว อุ้ย ปุ้ง What โอ้โห ขนลุกเลยอ่ะ <laughs> ขนลุกเลยอ่ะ <laughs> แล้วถ้ามันจะสปินไร้ลาว
You spin my head right round, right round when you go.
ไปเถอะนะ ต่อไปนะครับ ที่สุดท้ายนะที่ผมจะต้องไปนะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเอาเอง แวะ แฟบ แหม แฟบนะฮะ แฟบ เดี๋ยวติดเลทนะฮะ ไม่ ฮะ อุ้ย โอ้ชิต โอ้โห คราวนี้ผมโชคดีมากเลยครับ โอ้โห เกิดมาตรง เฮ้ย ดีจริงๆเลย อ้าว ทำไมไม่ทำผมล่ะ สเกลิตัน เอ๊ะ มันเกิดในนี้ด้วยเลยเหรอ เออ แบบ ผมไม่เคยเห็นมันเกิดในนี้เลยนะ โอ้ จากไฟเปลี่ยนเป็นหัวใจนะครับ โอ้ นั่นไง Wither สวัสดี โอ้โห ทิ้งก้อนขี้มาด้วยนะ สวัสดี โอ้โห แกตัวสูงงั้นเนี่ย แกไปกินอะไรมาเนี่ย อยากตัวสูงมั่ง โอ้ ถือไม้คาถาดูสิ พิกเมน เอ้ย พิกแมน <laughs> ไม่เป็นเมนเลย โอ้ ชิต โอ้โห สวยจุงเบย ว้าว โอ้ มี glowstone ในนี้ด้วย มันจะเกิดไหม มันเกิดแล้วครับ ผมจะบอกว่ามี glowstone นี้มันจะเกิดไหม มันเกิดพอดีเลยฮะ แก๊สแกอยู่ไหนอ่ะ อยากว่ายลาวาแล้วฉันจะตายไหมเนี่ย April Fool Day นะครับ เป็นวันโกหกนะฮะ ลองดูนะฮะ ว่า โอ้เย่เย่อยากว่ายลาวามานานแล้วฮะ ที่ผมใฝ่ฝันมานานนะฮะ อยากว่ายลาวามานานนะฮะ ใน Minecraft นะฮะ เฮ้ย แกมาว่ายเป็นเพื่อนเปล่า เว้อ ไม่เอาอะ เออ ฉันไปว่ายตรงนู้นดีกว่า <laughs> ผมรู้สึกผมบ้าแล้วเนี่ย ไม่ ผม เนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นคอมนานนะฮะ สัก 2-3 วันได้มั้ง <laughs> ผมก็ย้ายคอมมาเล่นที่อื่นนะฮะ เอาพัดลมเป่าเครื่องคอมแล้วมันก็ค้างนะฮะ เอาพัดลมเป่าเครื่องคอมนะฮะ โอเค โอ้ แก๊ส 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 โอ้ help me I help you I help you I help you เป็นอะไรที่ผมโชคดีมากเลยฮะ ก็คือว่าผมเข้าประตู Nether มาได้อยู่ใน Nether เลยฮะ ได้อยู่ในปราสาท Nether เลยครับ ผมไม่เคยโชคดีขนาดนี้นะฮะ โอ้ย ค้างค้าง What this gas? How are you, lady and gentlemen? ไหนลองคลิกขวาสิ ลองคลิกอ่ะ เอ๊ะเหินฟ้าเลย โถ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 เอ้ย เออ มีคลิกขวาด้วยแฮะ เออ ฉันได้ขี่นายเป็นครั้งแรกนะ นายอยากพาฉันไปไหนอ่ะ อยากพาฉันไปไหนอ่ะ ไปได้เลยนะ เอ้ย ผมลืมให้ดูอย่างฮะ ผมก็เล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมคิวตัวเองก่อน อ้าว What? <laughs> Oh what the fuck? <laughs> โอ้โห ตายไม่ได้ด้วย Oh my god เดี๋ยวเราขุดดิ่งลงไปฮะ มันจะเจอเบดล็อกใช่ไหมฮะ ก็ โอ้ ไม่ตายด้วยฮะ ขึ้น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  ขึ้นดิเฮ้ย ขึ้นดิเฮ้ย หล่นมาตั้งไกลนะเนี่ย ทำไงดี ลบเวิร์ด สร้างใหม่ ลบเวิร์ดสร้างใหม่ จบ บายบาย เวิร์ดเก่า มันสร้างเวอร์ชันนี้มันจะสร้างโลกนานหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ฮะ โอ้ย นี่คืออาการบั๊ก บั๊กจนมันเปลี่ยนเกมเลยฮะ เดี๋ยวให้ดู บั๊กจนเปลี่ยนเกมเลยฮะ ดูดิ ผมจะทำการเสก creeper มาเยอะๆนะ ไก่มันไม่มีอะไรนะ เอาผมจะเสกเยอะๆนะ CLEAR clear เกมโหมด 0แทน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 วิวแป๊บ แป๊บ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 มันไม่เป็นนะ มันยังไม่เป็นนะ มันยังไม่หมด มันยังไม่หมดนะ แต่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 ปิ้ว แอบ โอ้โห นี่ฮะ มันขึ้น มันเป็นเกม Minecraft ไม่ใช่เหรอฮะ แล้วมันเป็นเกมไอ้นี่ได้ยังไงฮะ เออนะ ก็ดีเหมือนกัน ไม่เคยชนะเลย <laughs> โอเคฮะ โอเค <laughs> ออกไม่ได้เลย ไม่รู้ออกไง เออ ESC ก็ไม่ได้นะ Enter ก็ไม่ได้ เกมโหมดก็ไม่ได้ ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบเวอร์ชั่น 15W14A นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น 1.8 ต่อนะ ผมจะไม่เล่นหรอกนะ เวอร์ชันนี้ <laughs> มันเป็นเวอร์ชันที่ Microsoft อัปเดตมานะ โอเค ก็เล่นอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง <laughs> ก็ก่อนผมเคยเล่นเป็นนะเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นไม่เป็นแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ปักธงเลยเหรอ ไม่มีปักธงเลยเหรอ นะ คีเปอร์นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม คีเปอร์นะ เยอะไปหมดเลย